Final round งานแข่งแวนการ์ดโอเวอร์เดรส
ก็แพ้อะ
ระหว่างสโตยเคียซอก้ากับบรันท์เกตเอวา
ไหนก็ขอไอ้เหี้ยชอบแพ้กูเลือกมา อ่า
เออ เอาดีอยู่ไม่ได้เลย สิบห้ากันหน้ามันโง่มึงเลือกแหละ
ขอยืมไป
เอาเลยครับ
มาเอา
จั่วครับ
เอามีคันนี้มากูมีคันนี้
ทิ้งกระดูก
เอามีคันนี้มากูไม่ล่ะเขาเอามีคันนี้มากูเอามาเดินมาเดินมาหลัง
โอ้ย
เออแค่แหละใจกูอ่ะ
โซบาร์ครับจั่วสอง
คนหนึ่งนี่จบเรียกกูหน่อย
ทิ้งออเดอร์หนึ่งใบ
อะไรวะไอ้ตัวนั้นอ่ะ
ผ่าน
ไอ้ป๋องมันไม่อยู่ไง
เปลี่ยนสอง
ทิ้งออเดอร์
ไอ้ป๋องกลับบ้านนี่อ่ะ
ครับผม
เริ่มหลังโจก่อน
อืม
search ออเดอร์หนึ่งใบ
เล่นกูแล้วไอ้เหี้ย
เสร็จ
เล่นกูแล้วไอ้เหี้ยนี่เล่นกูแล้ว
ไม่รู้ชนะได้ได้โชว์เว้ยไม่สน
ตีเลย
ชนะ
ไม่ตก
ปล่อยครับ
ตัวเอ้ย
ตี
ออเดอร์ครับ
ผ่านเลย
จั่ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มือห่างมือเพิ่มหก
คิดเยอะอีกแล้วทิ้งมือครับ
ไม่เก่ง
แปะครับหยิบออเดอร์ขึ้นมือ
เริ่มก่อนไปครับ
อืม
ไล่ผ่านเธอมา
ข้อหมาครับ
เร็ว ระยะ
เฮ้ยเหี้ย
อะไรหยิบกระจกอ่ะอ๋อแล้วไป
ที่อีชนะนี่กูอยากเล่นแต่ปวด
ได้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 
นึกว่าเล่นท่านั้นไม่ชอบเลย
เฉยเลย
ผมชนะคือจบเลยพี่
อ้าวไอ้เอ้ยพี่พี่พี่แดงชนะนี่กูอยากเล่น
โอเค
อืม
เคาน์เตอร์บาร์ครับโมสาม โอ้โห
ไอ้เหี้ยเหี้ยสามโต
ชุบหนึ่ง
เอ้าไม่ใช่คราวเดียวเหรอ
ไม่ใช่ครับสอง
โอเค
อ่าชุบด้วยเทค
โอเคครับ
อันนี้เห็นปะ
อ่า
สิบแปด
สิบห้า
อันนี้จริงไหมแต่เธอแรกใช่ไหม
สิบไปทำอะไร
ไอ้นะครับไม่ได้คีย์ครับไม่ได้คีย์
โอเวอร์
เคลียร์ข้าง
ไม่อันนี้จริงตั้งแต่เธอแรกใช่ไหม
ใช่ใช่ครับทิ้งไปทอนเป็นแรก
กี่แล้ว
เท่าไหร่วะ
อ่า อันนี้สิบห้า อันนี้ ยี่อันนี้ยี่สิบสามอันนี้ได้เดียวสิบ
บอกว่า skill จะจบบอกว่าถ้า ถ้าออเดอร์ตัวของผม เอ่อ ถ้ามันสามารถ
เจอเข้า
ถอดถอด ตัวตัวบ้าเด็ด
สิบห้าครับ
เอามันขึ้นมาจาก
อันนี้เมื่อตี
อันยี่สิบสามนะ
ใช่ครับ
อันนี้ตีจากใบเอากลับไปกล่อง
ยี่สิบสาม
ปล่อยครับ
บายกู
ใช่ใบมึงไม่ใช่ใบกู
ผ่านครับ
แฟนจั่ว โอ้ อะไรวะ
เทครับรับ ใบเลือกพี่เอง คอได้เกียร์เท่ากัน
ทิ้งเผลอ
บายอะไร
นั่นมันจะ
เอาจากใบโซนคอได้
กิวครับ
แต่มึงไม่มีใบให้กูมันเลือกได้สองอย่างคือตอนแรกคือเอาบายแข่งกับไอ้กองถ้าถ้าไม่มีกูคอบายตัวเอง
ปิด skill ในหลุมครับโดด
ครับผม
ได้แล้ว
เมื่อกี่ใบ
สิบ van
เข้าเลย
ค่านี้สิบเหมือนกันเข้านะ
เข้าเลย
สอง
ไม่เจอ
ปล่อยผมตัวได้
ฟอนต์พลังแวน
รวยรวย
ไอฟอนต์
ผ่านเลย เอ๊ะ
อะไร
ผ่าน
อันนี้สิบห้าเออผ่าน
สิบห้า
ไม่เข้าอยู่ดี
ที่ไม่รีบ แวนโลกาปัญญาอ่อน
ทิ้งมือหนึ่งใบครับ แปะมาซอก้า
แปด
โซบัสหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่ง
อืม
อืม
ค่าเท่ากัน
คิดกัน
สี่
คิดเยอะอีกแล้ว เอาออเดอร์หนึ่งใบขึ้นมือ
มือเป็นหกปะ
ไล่
ใช่ครับเป็นหก
หลังอีกแปดพันถ้าวุ้นจะเป็น
อืม
ไล่เอาเดอร์ต่อ หนึ่งซีบีจวน ที่ท็อปใช้วนหรือโบใช้วน สิบแปด
สิบ
สิบแปด
ขอทับครับ
นี้เป็นไงวะ
คิวพลังข้าง
อ่าผสานเวทครับ
ยี่สิบ
ผสานใบนี้ทิ้งใบล่าง
ไอ้สัตว์ครบจัด
ผมแพ้เราใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเล่นไม่เป็น
อันนี้ชุบได้ใช่ไหมโอเค
ใช่ครับอันนี้ก่อน แล้วก็ นี่ครับ สิบแปดยี่สิบแปดสามได้ครับ แค่นะครับ
เท่าไหร่
สักครู่ปัดห้าพันปัดหมื่น ยี่สิบสามสิบสามครับ
เว้ย
ใบสองเหรอ
ไปสองไป
ก็
ไปไหนไม่ต่างกัน
มันเข้าก่อน
ไม่มีบอร์ดที่ใบ
คีแวนพลังข้างนี้
แค่บอร์ดใบทำไมกดไปที่เฉย
ฟอนต์ครับ
โดนหนึ่งโดน
กูไม่ได้โง่ขนาดนั้นไม่ใบ
อืม อ่า
ยี่สิบแปด
สี่
สามสาม
สาม
เลยสิบแปดเกมละเกียร์เลย
ห้าเนี่ย
ยี่สิบ
นับแป๊บหนึ่ง
ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
เอ้ยโทษครับ
แปดสี่
โลกา
บวกห้าพัน
เอาข้างนี้ออกก่อนก็ได้ครับสองขีด
เท่าไหร่
คีพลัง
นิ้ว
นับแป๊บหนึ่งครับสิบห้ายี่ห้าสามห้า
มอลลี่
สามสิบเก้าครับ
มันบอกหมื่นจากอะไรไง เอาจาก
บวกหมื่นคีลูกหนึ่ง
เอาตัวนี้บอกหมื่นให้ใช่ไหม
ใช่ครับบวกหมื่น
เป็นสามเก้า
อืม
สองทีสี่สิบ
ยาโซปัดแถวนี้สองพัน
อืม
สามห้าครับ
ไปดี
สามห้าปล่อยเลย
ผ่านครับ
ไลท์คาวเดีย
เป็นจั่ว ข้างหลังมาแล้ว ทิ้งออเดอร์ครับ เซตออเดอร์เปิดห้า
เนี่ยเอ๋ยมาทำไม
ไปเข้ามาสองทิ้งไปสามเหลือหนึ่ง
เข้าฝั่งนี้
ไว้ปัดใจด้วยไม่ปัดห้าพัน ไม่กี่แบบ
หก
ทำไมไม่ทรมานดีวะ
มีอยู่ห้าเลย
หนึ่งโซ ยง ปัดห้าพัน
โซ่สองจั่วเลย
สิบตีเกตสอง แวนหัวสิบสามสามไหลข้างปัดห้าพัน
ปล่อย
เช็คแวนบ้านหนึ่ง
โอเวอร์
เปิดสามใบบวกห้าพัน
มาละข้าง
เอาเข้าเลย
ชัวจั่ว คีแวน คิวได้
เฮียเวอร์ชิบหาย
บอดบอด
แหวน
ตีแวนเลย
เท่าไหร่ครับ
เกี่ยวแบบ
เป็นสิบแปด
ยี่สิบแปดข้าง
อันนี้บวกคิ
อันนี้วอคีนะครับ
ใช่ยี่สิบสาม
สองลูกครับ
ตีข้างไม่ตีแบบ
อันนี้สิบแปดนะ
อ้าวสิบแปดนะครับ
ใช่อีกห้าพันนะสองลูก สองลูกนะ
ตัวละ
ทำมา
ตัวนี้บวกห้าพันด้วย
โอเค
เข้าโซนสาม
คีออแวน ฮิวออแวนนะ
เออ
อันนี้มันนี่ โอเคสองคี ไม่ตกชิกเนาะ
ไม่ตกผิดครับ
อืม ยี่สิบสามสามมันสามสามเท่ากันเอาสองคิดดีกว่าสามสาม
สามสามนะครับ
อีกข้างก็สามสาม
อ่าคิดก่อน
ไป
ขอสองหมื่นห้าทั้งคู่
ไปไป
ไม่มีเดียเลย
ไม่ไม่เยอะไม่ได้
มือสิบ
เอ้ยเดี๋ยวโทษครับ
ที่เดียว
นับหนึ่งเวียสองสี่หกแปด
ที่เดียวสองหมื่นห้า
ปล่อยครับ
ผ่าน
มือกี่ใบครับ
พีจีตกแดงไปสองใบเลย
หูมือยังหนา
แปด
ใช่
เฮ้ย
ยี่แปดนะ
อืม
สามสาม
สมบัติครับ
แปด
ทิ้งมือ
โอกาสบัญชีก็ไม่ตาย
อ่ะ หยิบออเดอร์หนึ่งใบขึ้นมือ
โอเค
ตัวหนึ่งแล้วก็
บอก
ดอพลังแวนยี่สิบสาม
สี่
อืม
กดไหม
มีอะไรให้ไปไม่เอา
ออเดอร์นะ เท่าไหร่
ยี่สิบเอ่อยี่สิบยี่สิบห้าสามห้า
ประสานครับ
ให้หมื่นห้า
เพิ่มได้
ยี่สิบสามยี่สิบสามสามเอ็ด
ทำอะไรได้
ยิงยิงยิงใบหนึ่งครับ
สี่สาม
ยิงได้ไหม
ไม่ได้
มีใบไหนยิงได้
รีรี retire ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้า retire ไม่ได้
มีใบไหน retire ได้มั้ง
ได้หมดเลย
ใบนี้ครับ
โอเค
ชุบสองใบ
ซีบีคอมาสองกินไปสามเขาขึ้นเหลือหนึ่ง
ไป
ใช่วะใช่เขาขึ้นเหลือหนึ่ง
ที่สามคนที่ระบบตัวการตัวการที่
สาม wave ปะ
สามได้ครับ
สาม wave
ใช่
อันนี้บวกหมื่นเมื่อกี้
อ่าบวกหมื่นบวกคีใช่ครับ
เท่าไหร่ครับ
นับกันสักครู่สิบสาม
ลงมาหนึ่งซีบี
ยี่สิบหกบวกอีกห้าพันสามเอ็ดครับ
ตั้งนี่
พีจี
อ่าสิบห้ายี่สิบห้าสามสามสามแปด
สามแปดเลยเหรอ
ใช่ครับ
ดูกระโดดปัดขีด
อันเนี้ย
ครับ
โอเค
ไป
ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า
เมื่อกี่ใบ
สองครับ
โทเค็นลุกมาก่อนหนึ่ง
ถ้าได้ชี้ชี้ก็ตายเหมือนกันนะ
เออสามสิบ ลุกมาสามสิบเดิม อ่าอ่าอ่าไดฮิวคีฮิวด
อืมทิ้งมือ
เช็คนะครับ
อ ได้สี่ทิกเกอร์อ่ะ
นี่ครับ
เว้ยเหี้ยไม่ไม่ไม่เหี้ย
ฮ่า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 
บอกข้าง
ฮิวครับฮิวได้
โอ้ ให้ไหน
ให้นี่ไปเลยครับ
เฮ้ยกินได้กินข้าวอะไรเนี่ย
เมื่อกี่ใบครับ
อะไร
หก
ทำไมอ่ะ
อ่ะสามทีครับ อ่ายี่สิบเก้า
พูดง่ายว่าแพ้อ่ะแพ้พูดง่ายไป
สี่สิบเก้าครับ
สี่สิบเก้า
เฮ้ยแต่แพ้วะแพ้
ขอพีจีหน่อย
สามเก้าป่ะหรือสี่เก้า
สามเก้าครับ
สามเก้า
เฮ้ย สี่เก้าเดี๋ยวสองลูก
สี่เก้าโอเค อ๋อไอ้เหี้ยตัดพันหนึ่งด้วย
โอ้มาดูจวดต่อ มีอยู่สองแต่ด้วยเอาไปชนะกู
สามแปด
สี่มือบอก
สองแปด
ห้าสาม
ห้าสาม
มีแค่ที่เนี่ยโอเวอร์ลงดีสัตว์
สองแปดใช่ไหมครับ เท่าไหร่เท่าไหร่
สองแปดอันนี้อันนี้กันคิ
อ่า โอเคครับสองห้า สามสามครับ
แวน
แวนครับแวน ผ่านครับ
แวนจั่ว
น่าจะตายแล้ว
เออจั่วครับ แปะครับเปิดห้า โอ้โห อันนี้แล้วกัน
เออสี่เวฟ เอากูไดแบกสองทีด้วย
กดเทคแวนครับ
เออป่ะครับเออใช่ไหม
เออ เปิดสี่
ไม่เป็นพวกกูเลย
อ่าโอเค
ไม่เป็นหน้าของใจเลย
บวกห้าพัน
ดูไปไม่ได้
ครับผม
เกือบ
ตอนนี้กี่เวฟครับ
เก็บอีกที ก็ถ้ากดจะเป็นสี่เวฟ
เนี่ยตัวนี้กูเล่นเนี่ย
แต่เอ้ย
ไม่ใบเดียวอ่ะแล้วก็ลีมาใต้คอ
ไอ้แรงเรื่องเสีย
มือกี่ใบนะ
ไอ้นะครับ
มือกี่ใบนะ
ห้าใบครับ
เปิดมาไม้แรกไม้แรก
เออเทคไปนี้
เอาเอาเมื่อไหร่
ยัดเลย
พวกนี้เลยกิน อะไรสอง
อะไร
ลบเทียบเต็มบ่อ
หยิบออฟมันหยิบออฟเกตได้ใช่ไหม
ตัวเดียว
ได้หยิบออฟเกตสองขึ้นเลย
โอเคครับ
เพิ่มได้บอก
แล้วก็หงายดำหนึ่ง
โอโอเวอร์สีม่วงอยู่ กูไม่รู้
สกิลครับออเดอร์โซบัสหนึ่ง
เนี่ยตอนนี้
เลสสามใบ
มันก็เหมือนมันก็เหมือนกูนั่นแหละ
จิ้มแมนบวกห้าพัน
เอาสองคีแล้วก็เปิดเพิ่มเต็มโอเวอร์ห้า
เนี่ย
อะไรนะ
ที่แวนครับ
เท่าไหร่ครับ
อันนี้จะเป็นสิบห้า
เอาเวอร์
ยี่สิบแปดสามแปด
สามแปด ขอเท่าไหร่นะ
ขอ สามหมื่น
ผ่านห้าพันอีกวอยเลยอ่ะ
สามหมื่นเนาะโอเค วันตีครับ บัสหนึ่ง
คนบอกมาเองบอกทำไมคนนั้น
บวกคิ
ได้ไปข้างนี้ได้มา
โอเคออกเกม
ไม่ใช่ครับ
ไม่มีคีนะ
ไปครับตรงนี้ที่แล้วแทงต้นท้ายเลย
อืม
ชี้ ขอข้างนี้ อันนี้สองขี
แพ้แล้วนะ อืมข้างไหนแรงกว่า
สามสาม ข้างนี้โคตรแรง
ตายตายตาย โอเวอร์
กูจะบ้า อีกข้าง ขาดเลย
ผมกลับไปเนี่ย
ไม่มีใบครับ
วันละเจ็ดด้วย
เพอร์โซนาครับ
อืม
ขอ ประสานเวทครับ
โอ้ยเฮียเทพอ่ะตัวนี้
โซบาร์ขอมือกาสองใบ
โอ้ย skill ไม่เท่แล้ว
skill คนโดนไม่เท่ครับ
ขอเยอะ
อีกใบ พี จี ไม่ทิ้งมือ
นะ
<laughs>
ห้าเดือนนะบอกว่าให้
น้ำแดง จับ
มึงชนะปะ คือจบยังรอบนี้
จบแล้วจบแล้ว
เพิ่มไดครับ
จะเล่นต่ออะไร
ขอบคุณมากหิวข้าวไอ้เหี้ย
แปะนะครับ
โอเค
น้ำแดงครับ
ไล่ให้ใครอ่ะ
ไอ้นะครับ
ไล่ให้ใคร
ไล่ให้นี่ครับ
โอเค
กระดูกเห็นประสานเวทโดดแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ห้า สิบ สิบห้ายี่สิบครับ เลนนี้บวกสองหมื่น
อืม
บวกคีหนึ่ง อ่ะ แวนออกครับ
เรียนไม่เข้าแล้วมันออก
เอ่อแป๊บหนึ่งผมนับก่อน
เรียน
สิบสาม บวกห้าพันสิบแปดสามเอ็ด
การกดกดหลัง
เอ้ยสี่เอ็ดครับ
เหี้ย
เพอเพอด้วย
มีเมเปิลกับ ไอ้ลีลีบี
ข้างนี้เท่าไหร่
โอ้ย
ไปสามสิบ เหี้ยไม่ทันแล้ว
เออ
ใช่ที่ไม่มาด้วยนะ
หนึ่ง สิบห้าตอนนี้หมื่นสามหมื่น
ไอ้เชี่ยคนงงอ่ะ
สี่หมื่น
ขอมือสองใบปะ
ใช่ครับ
ก็พอแต่ว่าที่อยู่ว่าก็พอไปพอเดี๋ยวผมก็จะมีว่างอีก
ขอมือสองใบ
แม่ไข่ไข่ลิ้นรอ
โอเคแล้วก็
สี่หมื่น
ปึ๊บ อ่ะ พี จี ไปก่อน ได้เลยสามได้เนาะ พอแล้ว
โอ้โหบอด
โอเคสวยดิ
แพ้แล้วมั้งเนี่ย อ่า สามสิบ
กูทำไม่ทำ
สี่สิบห้า ใช่ป่าวะ แป๊บนึงสิบห้ายี่สิบ สามห้า สี่แปดห้าแปดครับ
เอาได้ครับ งั้น
เท่าไหร่เนี่ย
งั้นเรื่องนี้ใส่วันกัด
สี่สิบ
เปิดว่านี้หรอ
สี่สี่ สี่เก้าครับ ไม่เลย
พีจีกัน
เดี๋ยวห้าเอ็ดนะไม่ใช่สี่เก้าโอเคครับ
พีจี
ห้าเอ็ดครับ
อันนี้เป็นสิบยี่อ่า ห้าสิบสาม
โอเค
ผ่านเนาะ
ครับ
ไม่กี่ใบครับ
เอ้ย มือใช่ไหมครับ เดี๋ยวโซ่ได้เท่ากับเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าใบครับแพ้แล้วมั้งเนี่ย
จั่ว
จะเสกเอาจะเสกมันใช้โซ่ป่ะครับ
ใช่เลย
โอเค
เดี๋ยวตอนนี้หาต้องหาก่อน ตัวเทคแวนเลยเปิดเปิดสามใบบวกห้าพัน
ข้างนี้ สาม มันสิบห้าสองแปดหกเป็น
หยิบขึ้นมือ ใบนี้โหด
สามเวฟ
สี่
โอเค
สิบสามยี่สิบเอ็ด
ขอหมื่น
ยัดโซ่ไงแดม แวนตี โซบาสบาสหนึ่งเด็ก
พี่ตี
บวกคิ
มี มีเหรอ
ไปยี่ห้า
เล่นนี้เท่าไหร่ครับ
เอ่อ ยี่สิบหกสามหก
แวนเท่าไหร่นะครับ
แวนยี่สิบหก อันนี้ยี่สิบสาม
นับทิกให้หน่อยครับ
เออครับเช็คเลยอ่ะ อ่าฟอนต์สองนะในดรอปเอ้ยในแดม ไม่ต้องในดรอป
สี่
แล้วก็
ห้าหกเจ็ด แปด
ใบเดียว
เก้า โหเหลืออีกเจ็ดใบ
โอ้ย หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ก็อีกเจ็ดใบ
แม่งเล่นวันนี้ออกมารอบแรก
ถ้ามีบนมือก็เป็นหก
ลูกเดียว
เป็นเท่าไหร่ ยี่แปดเนาะอันนี้ยี่หกลูกเดียวนะ ออแวน
อืม
ขอบคุณครับ
ตายครับตายตาย
จักรท้าย ร้อนแบกเลยกูขึ้นเย้ กลางลิ้นรอถูกแล้ว
แชมป์คนน้อยเว้ย
เฮ้ยก็เฮียละ
เอาไง
วิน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  แชมป์คนน้อยเว้ย
ไม่ควรต้องแชมป์กี่รอบถึงกี่รอบตัวไอ้เหี้ย
ยี่สิบรอบ
ต้อง
โอเค
ไม่ไม่ไม่มันแก้ต่างแล้วมันได้ใช้ตอนโคโนเจ็ต กูหรูกูอย่าเถียงคุณแข่งสี่สิบคน
เฮ้ย โคโนฟูหรู
สี่สิบคนอันนั้นกูกูให้แล้ว ผ่าน
ผ่านใช่ ดีใจ
อ่ะ
แค่หมดแพ้แบบ
ไปไปไปแจ้งหมดไป
ปิดยังไงเนี่ย
ปิดแล้วมาซื้อ